นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อสีเหลืองทับด้วยสูทสีดำเดินทางไปศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกตามที่ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญายื่นฟ้องเป็นจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กรณีให้สัมภาษณ์สื่อของเกาหลีใต้เมื่อปี 2558 มีเนื้อหาพาดพิงสถาบันโดยนายทักษิณยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นคดีที่เกิดขึ้นหลังการปฏิวัติใหม่ๆเป็นการใช้กฎหมายกระชับอำนาจส่วนเรื่องพยานหลักฐานเป็นเรื่องของทนายความส่วนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนั้นเป็นการแสดงสัญลักษณ์อะไรหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าก็ชัดเจนอยู่แล้ว นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์กล่าวถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตว่าหากรัฐบาลชุดใหม่จะไม่ดำเนินการต่อก็อาจต้องมีมาตรการอื่นเข้ามาทดแทนเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะการช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยซึ่งคงต้องหารือร่วมกันก่อนว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรโดยหารือกันในระดับนโยบายก่อนรวมทั้งฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆด้วย นายชาดาไทยเศรษฐ์แกนนำพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยกรณีไม่ได้เดินทางไปร่วมพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าตนป่วยจากโรคหอบหืดไม่สามารถร่วมพิธีดังกล่าวได้และได้แจ้งให้นายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรับทราบแล้ว คืบหน้ากรณีคิวพีชินดนัยนักแสดงซีรีส์ดังขับเจ็ตสกีชนกับเรือหางยาวข้ามฟากทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายเหตุเกิดกลางเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการล่าสุดทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการออกคำสั่งห้ามใช้เรือและออกหนังสือเชิญให้เจ้าของเรือและคิวพีผู้ขับเรือเจ็ตสกีเข้ามาพบเจ้าพนักงานกรมเจ้าท่าเพื่อให้ข้อมูลแล้วด้านตำรวจยังไม่สรุปดำเนินคดีกับผู้ใดและยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครเนื่องจากต้องรอผลการสอบสวนของกรมเจ้าท่าก่อนยืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายขณะที่พ่อของนักแสดงดังพร้อมเยียวยาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต